สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับมื้อนี้ ช่วงตอนสายๆครับมื้อนี้ ช่วงตอนสายๆบ้านผมลมแรงขนาดครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งบักเขือเปราะของผมเนาะครับพี่น้อง ช่วงเดือนมีนาต้นเดือนมีนาเนาะครับเนาะเพลี้ยจักจั่นเพิ่นลงเนาะครับเนาะแต่ว่าผมก็ตกแต่งกิ่งใบเพิ่นก็ออกไปเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้นต้นเดือนมีนานั่นคือ เพิ่นจะมาพร้อมกับเขาเรียกว่า กับบักม่วงนะครับกับมะม่วงนะ เพลี้ยจักจั่นนะแบบเดียวกันครับจักหน่อยเพิ่นก็ออกไปเองหรือก็ตายไปเองเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเราก็ต้องควบคุมไว้เนาะครับเนาะเครื่องหลังผมนี่แหละครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมก็สิตกแต่งกิ่งนะครับพี่น้อง การตกแต่งกิ่งก็ดีอีกแบบหนึ่งคือว่า เพลี้ยจักจั่นนี่เพิ่นจะมากินในบริเวณรอบข้างจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นจะกินน้ำเลี้ยงในขอบซะก่อนนะครับล่ามเข้าไปเนาะครับเนาะพี่น้อง จะทำให้ต้นเสาและก็ใบแห้งเนาะครับพี่น้องเนาะ ที่นี่ผมก็ป้องกันด้วยการฉีดพ่น สารเคมีครั้งหนึ่งครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้ออกดอกครับพี่น้องเพราะว่าเพลี้ยจักจั่นนี่จะตายยากเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่า เพลี้ยจักจั่นนี่เพิ่นจะเวลาเราฉีดแล้วคันบ่ฉีดให้ดีนะ จับทั้งใบแล้วเพิ่นสิลงไปข้างล่างใบเด้อครับพี่น้องเอ้ยมันจะไม่ถูกตัวเพิ่นเนาะครับพี่น้อง ผมก็เลยมีความคิดว่าเราต้องตัดใบออกครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมตัดใบออกเนี่ยผมก็ เสริมอาหารคือการให้อาหารทางรากเพิ่นเนาะครับเนาะทางรากก็ให้น้ำสม่ำเสมอเพิ่นก็เขียวขึ้นมาใหม่เด้อครับพี่น้องเห็นบ่ เพราะว่าการให้อาหารเพิ่นหรือให้ปุ๋ยเพิ่นน่ะเพิ่นจะให้แล้วก็มีภูมิต้านทานที่ดีเห็นบ่ครับพี่น้อง คือจังซี่แหละครับบักเขือของผมนะครับพี่น้อง พี่น้องจะสังเกตเบิ่งว่าเวลาผมตกแต่งกิ่งผมจะตัดออก เพิ่นสิปลงใหม่มาเบิดเด้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ มะเขือผมน่ะจะปลงใหม่เบิดครับจะงามขึ้นมาได้ครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง เพลี้ยจักจั่นน่ะเพิ่นสิมีฤดูอยู่ประมาณกับเดือนต้นเดือนมีนานะครับเนาะถึงปลายเดือนมีนา เนาะครับเนาะเพิ่นก็สิ หายไปหรือว่าอาจจะ เบิดวาระโตของเพิ่นครับแต่ว่าเราก็ต้องบำรุงต้น มะเขือไว้ได้ครับพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นข้อดีถ้าว่าเห็นเพิ่นเข้ามาเราก็ตกแต่งกิ่งใบให้แดดเข้าไปถึงส่องเข้าไปถึงจังซี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่นี่ให้อาหารเพิ่นเนาะครับเนาะ ผมสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องเห็นบ่ อันนี้คือผมตกแต่งกิ่งใบเด้อครับพี่น้องสังเกตเบิ่ง หมากเพิ่นสิออกดกดกครับพี่น้องเห็นบ่นี่เริ่มเห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง เริ่มออกใหม่ปงใหม่มีดอกมีผลนะครับพี่น้องเห็นบ่ส่องไปพุ่นครับพี่น้อง ผมจะให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งไปนำกันครับเห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้ เพี้ยจักจั่นน่ะเพิ่นจะ ช่วงเดือนมีนาเด้อครับเด้อต้นมีนาต้นเดือนมีนาเพิ่นจะเข้ามาระบาดสำหรับสวนของผมเนาะครับเนาะ ผมก็เลยตกแต่งกิ่งใบไปเรื่อยๆได้ครับพี่น้อง พี่น้องจะเห็นว่าผมตัดใบออกเห็นบ่ครับพี่น้อง ตัดออกใบออกเรียบร้อยแดดเพิ่นจะเข้ามาถึงครับพี่น้อง ถ้าแดดเข้ามาถึงแล้วก็แมลงเพิ่นก็บ่ค่อยชอบแฮงครับพี่น้อง เพิ่นก็บ่มีที่ หลบซ่อนเนาะครับพี่น้องเว้าง่ายๆก็คือว่าเพิ่นบ่ได้หลบซ่อนบ่ได้เนาะครับพี่น้อง ถ้าว่าเฮาไป ปล่อยไว้หลายก็บ่ดีนะครับใบนะครับพี่น้องถ้ามีเวลาเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมจะให้พี่น้องได้เบิ่งถ้ามีเวลาเราก็ตกแต่งกิ่งให้พร้อมเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าการตกแต่งกิ่งก็ให้เพิ่นได้รับแสงแดดพร้อมหนึ่งได้รับวิตามินเนาะครับเนาะ วิตามินทางใบวิตามินทางหมากเพิ่นก็ต้องการนะครับพี่น้อง เพราะว่าการทำ เขาเรียกว่าทำการเกษตรเขาก็ต้องการตกแต่งกิ่งใบคล้ายๆกับทำมะเขือเทศเนาะครับพี่น้องเนาะ มะเขือเทศก็คือกันนะครับพี่น้องมะเขือเทศเราก็ต้องตกแต่งกิ่งใบแล้วก็ทำเขาเรียกว่าเสาให้เขานะครับเนาะเสาหลักเพิ่นนะครับซักไว้เนาะครับพี่น้องเนาะเพื่อจะให้เพิ่นคืบคลานขึ้นข้างบนได้ครับพี่น้อง มะเขือเปราะนี่ก็คือกันครับ เราก็ต้อง ตกแต่งกิ่งใบให้เขาเพราะว่าเราต้องการหมากและผลเขาไปกินครับไปจำหน่ายเราบ่ได้เอาใบเพิ่นไปกินนะครับพี่น้องพูดแบบตรงๆเนาะครับพี่น้องเนาะผมก็ดิ ผมเป็นคนตรงครับพี่น้องจักสิว่าไหนๆเนาะครับพี่น้องโอ้ยลมก็ลมแห้งครับบ้านผมครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ อยู่ข้างหลังผมนี่ผมตกแต่งกิ่งแล้วนะครับในบริเวณแห่งนี้แต่ว่าแปลงนั้นยังบ่ได้ตกแต่งกิ่งเนาะครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งดูครับพี่น้องหมากนี่อาจจะแก่เลยครับผมบ่เห็นเนาะครับพี่น้องเห็นบ่หน่วยใหญ่ๆเห็นบ่ครับพี่น้องติดฮอดดินพุ่นได้ครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องจะสังเกตเบิ่งว่า เวลาผมตกแต่งกิ่งใบเห็นบ่ครับพี่น้องปุ๊ เพิ่นจะดูออกดกดกออกมาใหม่เบิดได้ครับพี่น้องเห็นบ่ปุ๊ แม่นเบิดครับพี่น้องนี่เวลาผมใส่ปุ๋ยล่ะเห็นบ่ครับผมใส่ปุ๋ยผมก็ขุดขึ้นไปนะครับเนาะ ขุด กบปุ๋ยบอกง่ายๆก็ดีครับ อันนี้แปลงนี่ก็คือผมจะปลูกกัน มะเขือเทศเนาะครับเนาะเพราะว่าผมปลูกอัน ถั่วผมขุดออกมื้อเช้านี่ครับพี่น้องเห็นบ่ผมทำแปลงไว้เนาะ ผมจะปลูกมะเขือเทศเพราะว่ามะเขือเทศที่มันบ่เป็นราคาผมก็บีบเอาเมล็ดเพิ่นไป ใส่ ดินไว้เนาะครับเนาะเพิ่นเกิดขึ้นมามันหลายครับที่นี่ผมก็เลยอยากเอามีความคิดว่าจะเอาไปปลูกเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้อง การตกแต่งกิ่งใบพี่น้องใบเพิ่นจะหน่อยเห็นบ่ครับพี่น้อง ใบหน่อยแล้วก็เขาเรียกว่ามีผลผลิตได้หลายได้ครับพี่น้องเห็นบ่ ติดดินเลยครับพี่น้องบ่แม่นผมเว้าได้ครับผู้ เห็นบ่ครับพี่น้อง ห้อยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเนาะออกดกดกครับพี่น้องผู้ ดกขนาดได้ครับพี่น้องเอ้ยบ่ว่าผมเว้าได้ การที่เราตกแต่งกิ่งใบเนาะครับพี่น้องเนาะผู้เห็นบ่ครับพี่น้อง สาดไปพุ่นครับให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งมานำกันเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ภาพรวมเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ อันนี้คือภาพรวมที่ผมทำมาให้พี่น้องได้เบิ่ง เห็นบ่ครับปูนผู้พุดไปพุ่นครับพี่น้อง ถ้าผมบ่มีเวลาผมก็ใส่น้ำสปริงเกอร์เนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้ามีเวลาเนี่ยเราก็มารดใส่รากเพิ่นพร้อม เพราะว่าก็รอแต่ฝน ฝนฟ้ากับเพิ่นก็สิว่า เพิ่นว่าสิมาอยู่ครับวันที่29มันก็ ตกดินกับบ่หลายครับบ้านผมนะโอ้ย จะเป็นคักเนาะครับเนาะดินฮอดบ่หลายครับมาพี่น้องไอ้บ้านผมนะ บ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่ครับพี่น้อง โอ้แบบนี้แหละครับพี่น้องไอ้ฝนฟ้านะครับเนาะเราจะไปรอกับบ่ได้ครับพี่น้องสังเกตเบิ่ง แถบนี้คือตกแต่งกิ่งใบเรียบร้อยครับพี่น้อง แสงแดดจะเข้าไปถึงนะครับพี่น้องเห็นบ่ อันนี้หญ้าเนาะครับเนาะแสงแดดจะเข้าไปถึงครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ออกหมากดีออกดกดกครับพี่น้องผู้ ต้นบ่ได้ใหญ่เด้อครับพี่น้องเอ้ย สิพาเบิ่งมาเบิ่งฝั่งนี้พร้อมเนาะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ การตกแต่งกิ่งใบมันจะดีจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ถ้าแดดเข้าไปถึงน่ะ พี่น้องบ่ต้องห่วงครับว่าสิบ่มีบักเขือนะครับพี่น้องเห็นบ่ มีแต่บักเขือเต็มเบิดเด้อครับพี่น้องนี่นะ แถบนี้ในบริเวณแปลงนี่คือตกแต่งกิ่งเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องเนาะแต่ฝั่งนี่ยังบ่ได้ตกแต่งกิ่งใบเด้อครับแต่ว่าก็ออกคือกันครับนี่ใบแดงๆจังซี่ครับเด็ดออกจังซี่ เห็นบ่ครับ อันนี้ นี่คือการ เพลี้ยจักจั่นเข้าไปกินเพิ่นจะกินข้างๆใบเข้าไปก่อนครับพี่น้องเห็นบ่นี่ มันจะไหม้เข้าไปทั้งขอบๆนี่ครับพี่น้องแล้วก็ เข้าไปทั้งกลางครับเพื่อจะทำให้ ใบแห้งเหี่ยวเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเพราะว่าเพิ่นกินน้ำเลี้ยงเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ แต่ว่ายังอยู่ครับแต่ว่าก็ยังบ่หลายเนาะครับพี่น้องเนาะเพลี้ยจักจั่นก็ดีครับพี่น้องเด็ดออกครับ ถ้ามีก็เอาออกครับพี่น้องเอ้ย ผมก็ตกแต่งกิ่งไปพร้อมครับพี่น้องก็ดกคือกันนะครับปุ๊ เพราะว่าในบริเวณนี้ยังบ่ได้ตกแต่งกิ่งใบเห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ เด็ดออกจังซี่ครับพี่น้อง ครับบ่เด็ดก็ใส่กรรไกรเนาะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่นี่ ออกดกแต่ได้บักเขือนะครับพี่น้องบ่แม่นผมเว้าได้ครับพี่น้องเอ้ย อันแดงๆนี่บ่มีประโยชน์ก็เอาออกครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ที่นี่แดดเข้าไปถึงครับพี่น้องสังเกตเบิ่งหมากเขือนะ สมบูรณ์ขนาดได้ครับพี่น้องหมู่สังเกตเบิ่งผู้ มีแต่หมากเขือได้ครับพี่น้องก็นี่ก็เกิดใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ อ่อยอ่อนต้นเอ็นตีนเมาอะไรก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะอ่อนเนาะครับเนาะ ข้างทางนี้ ผมบ่ทันได้ตกแต่งเนาะครับพี่น้องเห็นมันจะหนาจังซี่ มาเบิ่งฝั่งนี้ครับพี่น้อง เพิ่นสิหนาจังซี่เด้ครับพี่น้องเอ้ยหนาก็มีหมากและผลอยู่ครับแต่ว่าแดดเข้าไปบ่ถึงครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ถ้าแดดเข้าไปถึงนี่รับรองเลยครับหมากและผลจะดกกว่านี้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เพราะว่าผมบ่ค่อยมีเวลาเนาะครับพี่น้องเนาะ ยกศาสตร์ไปให้พี่น้องเห็นบ่ครับแปลงนี่ครับพี่น้อง งามได้ครับพี่น้องแต่ว่าเรายังไม่ตกแต่งกิ่งใบครับมันเป็นลักษณะนี่พี่น้องเห็นบ่เด็ดออกเลือดนี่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  เพิ่นเริ่มเขากินเห็นบ่ขอบมันจะแดงนี่ครับพี่น้อง ขอบจะแดงจะเห็นเลยชัดเลยเห็นบ่ครับปลายทั้งปลายนี่ครับนี่ตายเลย เห็นบ่นี่ นี่นี่นี่ อันนี้คือเขาเพียจักจั่นเขามานี่จะอันตรายกว่าอย่างอื่นครับถ้าเป็นหนอนเป็นหยังเขาใส่ยาฆ่าแมลงฉีดเพิ่นก็ตายอันนี้ ทนแท้เด้ครับพี่น้องเอ้ยลบหลีกขนาดเด้ เราก็มีแต่ความป้องกันไว้เนาะครับเนาะพี่น้องแต่ว่าเราก็ให้น้ำสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำพรวนดินให้เพิ่นเพิ่นก็มีภูมิต้านทานเองนะครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สู้กับโรคได้เนาะครับพี่น้องเพิ่นก็บ่ตายก็ได้ครับพี่น้อง ถ้าเราปล่อยปละละเลยล่ะเห็นว่าเพียจักจั่นเขาโอ๊ย บ่เอาดอกเดี๋ยวมันก็ตายบ่แม่นได้ครับพี่น้อง เราต้องใส่ดินบ่แม่นครับเราต้องใส่ปุ๋ยพรวนดิน ใส่พรวนดินให้เขา เพราะว่าเขาจะได้รับสารอาหารเขาก็สู้กับโรคได้นะครับพี่น้องเอ้ยคือเฮานี่แหละร่างกายอ่อนแอ ก็เฮาก็บ่กินอาหารที่มีประโยชน์เฮาก็เจ็บป่วยได้เนาะครับพี่น้องก็คือกันแหละครับ พืชก็ดี บ่ได้เปรียบเทียบยากเนาะครับพี่น้องเนาะแบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ครับพี่น้องผมจะฟังนี่ก็คือกันครับพี่น้อง ผมจะนั่งลงจะหน่อยครับพี่น้องเห็นบ่นี่ มีแต่บักเขือครับพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดบักเขือนี่ครับพี่น้องข้างหลังผมนี่ เพราะว่าผมอยากให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องผู้ ข้างหลังผมผู้ เพราะว่าผมปลูกไว้ก็หาแปลงเนาะครับพี่น้องเนาะ ที่แรกว่าผมว่าสิปลูกไว้กินครับที่นี่มันหลาย ผมก็เลย เอาไปจำหน่ายครับ เพราะว่าเฮาบ่เอาไปจำหน่ายก็บ่ได้มันหลายเกินเนาะครับเนาะ ถ้าว่าวิดีโอนี่มีความรู้ก็แชร์ออกไปได้เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับสวัสดีครับ